ร้อนอ่ะ ถกนิดนึงพอ วันนี้ฉ่ำมากเฮียฉ่ำมากครับตอนนี้เหงื่อฉ่ำมาก ไม่เป็นไร มีคนเคยบอกว่าเราเหงื่อออกเราก็ดูเซ็กซี่ดี แล้วก็ให้มันออกแบบนี้ไปครับไม่เช็ดด้วย กลัวว่าเช็ดแล้วหายเซ็กซี่ แล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ชมอีก ใครหรอ ป้าหมาไง <laughs> ล้อเล่น โอเคทุกคน อยากขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ วันนี้ใครมีวงน้องเหมียว ชูขึ้นมาเลยนะ เปิดไฟด้วยนะครับ ขอดูสีชมพู อุ๊ย น้องเหมียวผสมแฟดได้ไหมอ่ะ เป็นแบบสีขาวชมพูมันสวยมากเนี่ย โอ้ว้าว ขอบคุณครับ สวยมาก อยากได้อะไรบอก อยากได้สปอตไลท์ครับ <laughs> ล้อเล่น มาครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ มาแล้ว หนึ่งสองสาม เย้ ไม่มีเสียงอันนี้ลูก ครับวิดีโอนะคะหนึ่งสองสามเย้ โอเค เดี๋ยวขอ กล้องพี่เลี้ยงบ้างนะครับหนึ่งสองสามแชะ อ๋อเย่ เดี๋ยวมีอีกนะครับ กล้องอีก หนึ่งสองสาม โอเค ครบแล้วขอบคุณครับ เย้ วันนี้ฉ่ำไหม ขอบคุณทุกคนที่วิ่งมาด้วยนะครับ นี่เราเป็นนักวิ่งมาก รู้ว่าวิ่งมานะครับ ไหนใครวิ่งมาบ้างขอดูมือ ครึ่งหอเกินครึ่งด้วยครับ ดีเนาะที่งานไม่ชนกัน เราจะได้เจอสองคนเลย วันนี้ก็ได้กำลังใจมาแล้วนะครับ อ้าว ไม่คิดว่าเป็นกำลังใจจากแบบว่าเพื่อนพี่น้องพ่อแม่บ้างเหรอครับ
ไม่ ไม่คิด
<laughs> จ้า โอเคครับ วันนี้สนุกมากๆ แต่ว่า ได้เวลา เพลงสุดท้ายของเรานะครับในค่ำคืนนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงอะไรครับ แต่ว่าเราไปกันเลยดีกว่า Let's go.